ให้ชมภาพพี่แพนด้า แพนด้าครับ แพนด้า แพนด้ามานั่งชมนกเหรอลูก นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ แพนด้าจะดูนกกับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยวตั้งกล้องให้เห็นภาพนกกระชัดหน่อยเนาะ พี่ดานอนตรงใกล้ๆเลย มาแล้วค่ะ บินเข้ามาแล้ว มาทักทายเราแล้ว ทั้งฝูงเลยนะคะ มีตัวผู้แล้วก็ตัวเมียค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีการเข้ามารับชมของท่านผู้ชมนะคะ ที่หน้ารังนกกระจาบทองของเราค่ะ อยู่ที่เดิม เวลานี้สี่โมงค่ะ สี่โมงครึ่ง ท่านผู้ชมได้มาชมนกกระจาบทอง ตอนนี้รังของเขาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ตัวผู้ลงมาแล้วท่านผู้ชม ตัวผู้ลงมาเกาะ เนี่ยค่ะ เมื่อไหร่ตัวผู้ลงมา ตัวเมียก็จะต้องถูก เข้ามาตัวผู้นะคะ ตัวผู้เขาก็จะเข้ามาทักทาย ตอนนี้ตัวผู้เกาะอยู่ที่กิ่ง ทำปีกสั่นๆอยู่ค่ะ ส่วนตัวเมียก็กำลังช่วยตัวผู้สร้างรังค่ะ ท่านผู้ชม โพสต์เข้ามาให้เห็น อ่า ตัวเมียบินออกไปแล้วค่ะ ตัวผู้ยังยืนเกาะอยู่ที่กิ่งค่ะ พอตัวเมียมาเขาก็จะมีอาการนะคะ โน่นบินไปกิ่งโน้นแล้วค่ะ สวัสดีทั้ง หกสิบเอ็ด ท่านค่ะ นกกระจาบทองกลับมาพบท่านผู้ชมในช่วงเวลาตอนเย็นนะคะ เจ็ดสิบหก ท่านที่เข้ามารับชมขอขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ก็ หันหน้ามาทางเราจะมีอยู่สองรังค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยนะคะ มีรังของนกน้อย อ้า เจ้าของรังบินออกจากรัง โอ้โห เกิดการสวนเสเฮฮา ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยสิบแปด ท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่แชทสด ในการรับชม นกกระจาบทอง มาแล้วค่ะ บินกลับมาแล้ว ค่ะ เสียงจิ๊ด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 นี่ก็คือเสียงของตัวผู้นะคะ ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ท่านค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ กระจาบทองตัวผู้ตัวเล็กนะคะ ยังอยู่ที่กิ่งข้างๆรังของน้องนกตัวเมียค่ะ น้องนกตัวเมียตัวเล็กๆ เป็นเจ้าของรังเพิ่งจะบินออกไปเมื่อสักครู่ค่ะ รังของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือ รังอีกจำนวนมากมายเลยค่ะ นี่คือรังเล็กที่พูดถึงนะคะ นะ เขาบินกลับมากันแล้วค่ะ จับภาพไม่ไม่ ไม่รู้จะจับตัวไหนเลยค่ะ เยอะไปหมดเลย <laughs> ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า การรับชมค่ะ หนึ่ง ตัวผู้ตัวนี้นะคะ เขาคงจะมา หาโอกาสที่ตัวเมียตัวนี้กลับมาที่รังค่ะ เรามาลองดูกันนะคะ อ้าว มีใครอยากจะมาหาแม่เหรอ มาเหรอครับ ฮะเอ๋ พี่แมนครับ <laughs> น้องแมนของเรานะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมนกกันลูก จะได้ มีความรู้สึก ผ่อนคลายกับธรรมชาตินะคะ นี่ตัวผู้นะคะ ท่านผู้ชมเห็นอยู่สีเหลืองๆเล็กๆเนี่ยค่ะ ค่ะ นี่คือกลุ่มของรังจำนวน ห้าหก รังนะคะ ที่ทำเป็นกลุ่ม อยู่ใกล้ๆกัน ส่วนรังเล็กนี้ก็ เขาจะแยกออกมาห่างหน่อย แล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตก พอเวลาช่วงบ่าย โอ้โห แดดร้อนมากเลยนะคะ ขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ นี่ นี่ค่ะ บินกัน นี่ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ ตัวผู้ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ ลงมา ลงมารอตัวเมียค่ะ เขาลงมารอว่าตัวเมียกลับมารังแล้วเขาจะได้เข้าไป ทักทายค่ะ ก็น่าแปลกอยู่นะท่านผู้ชม เป็นพฤติกรรมของนกกระจาบทองที่ เห็นแล้วก็ รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมนะ เขา จะจีบกันไปจนถึงช่วงไหน เพราะว่าตอนนี้เขาตัวเมียเนี่ยก็ อาจจะกำลังใกล้วางไข่ อาจจะเป็นช่วงที่เขาจะต้องมีการ เอ่อ ผสมพันธุ์เพื่อให้ตัวเมียได้วางไข่ก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเขายังมี การบินมาเพื่อที่จะ จับคู่กับตัวเมียอยู่เลยค่ะ เนี่ย โอกาสที่รังใกล้จะเสร็จคงจะเป็นช่วงที่นกตัวผู้กับนกตัวเมียจะต้องมีการผสมพันธุ์กันแน่ๆเลยค่ะ ถึงจะเป็น โอกาสที่เขาจะวางไข่ เพราะดูจากลักษณะแล้วตอนนี้นะคะ รังที่เสร็จก็คือรังนี้ค่ะ รังที่อยู่ด้านล่างขอบคุณหัวใจนะคะที่ส่งมาให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ การบินมาของนกตัวเมีย ใกล้ๆรังเมื่อไหร่นกตัวผู้จะต้องทำเสียงตักตักตักแจ๊กเลยนะคะ ตอนนี้ถ้าทำเสร็จทุกรังก็จะได้สิบรังแล้วค่ะ อันนี้คือที่ยังไม่เสร็จนะคะเนี่ย ยังไม่เสร็จกำลังห้อย เป็นรูปหัวใจอยู่เนี่ย ส่วนพวกที่เสร็จแล้วจะมีรังอยู่แล้วนี่ก็ตัวเมียตัวนี้ อยู่เกาะอยู่ที่เหนือรัง ของเธอเองนะคะ นั่น นั่น บินออกไปแล้ว บินไปสายสู มาอีกแล้วค่ะ มาตรงนี้อีกแล้วค่ะ ขออภัยนะคะ เอาเอา เอา เอาดู เอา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  <laughs> เราก็มาเชียร์นก โอ้ เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว นั่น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  มีเพื่อนมีคู่แล้วค่ะ ชอบที่เวลาเขาบินมาที่รังนะคะ แล้วก็เกาะ ไปทักทายกันไปค่ะ ขยับ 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 อืม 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 อ่ะ บินออกไปอีกหนึ่ง ตรงนี้จะมีรังเยอะหน่อยนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ มองไกลๆเห็นได้หลายรังเลยค่ะ ก็จะมีทางด้านซ้ายมือของจอภาพท่านผู้ชมที่จะมีสาวน้อยอยู่ห่างจากเพื่อนหน่อยนะคะ แต่ก็ยังพอมองเห็น พอมองเห็นอยู่ นั่นนั่นนั่น ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ลงมาแล้ว เอ๊ะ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 อี อี หนู ตัวเมียค่ะ บินไปคาบเอาหญ้าแฝกนะคะ ฉีกหญ้าแฝกเป็นเส้นค่ะ มาทำรังของเธอนะคะ ตัวผู้มอบรังให้เธอเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเธอก็พิสูจน์แล้วว่า รังที่ตัวผู้สร้างไว้ให้เนี่ย ที่มีแต่โครงนะคะ มีโครงที่เป็น เอ่อ สำหรับที่เหยียบ แล้วก็มีโครงด้านบนที่เป็นเหมือนหลังคาค่ะ เธอ เธอพอใจแล้ว เพราะว่าเธอมาจิกมาดึงแล้ว พวกนี้ไม่หลุด เธอก็เลยโอเคละกับรังนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเธอแล้วล่ะ นั่นบินออกไปอีกแล้วค่ะ เธอก็จะต้องขยันหน่อยในการสร้างรังเพื่อให้เสร็จทันนกตัวอื่นๆที่เขาเริ่ม เอ่อ มีรังจนกระทั่งก่อประตูทางเข้ากันแล้วนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็จะขยับดุกดิกดุกดิกอยู่ในหลายรังนะคะ คือตอนนี้มีการเข้าไป เสริมด้านในแล้วค่ะ มีการเข้าไปทำ บุด้านใน เราก็จะมาชมนกกระจาบทองกลุ่มนี้นะคะ จนกว่าเขาจะ หมดฤดูที่จะอยู่กับเราค่ะ ซึ่งก็อีกไม่ต่ำกว่าเดือนละค่ะ เพราะว่ากว่าเขาจะวางไข่แล้วก็กกไข่ประมาณสัก สิบห้า วันนะคะ หลังจากนั้นก็เลี้ยงลูกไปอีกสัก ยี่สิบ วันประมาณนะคะ แล้วก็เวลารวมกันก็น่าจะเป็นเดือนค่ะ พอถึงเวลาช่วงนั้นนะคะ เขาก็จะบินออกไปกันเป็นฝูงเลยค่ะ ก็ก็จะพากันไปที่ที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วพอถึงเวลาอีกสักประมาณเดือนสิงหาค่ะ ก็จะมีกลับมาทำรังกันใหม่นะคะ เพราะว่ารังที่สร้างไว้เนี่ย เดี๋ยวก็จะผุไปค่ะ พอฝนตกใส่ก็ผุ แล้วก็ เอ่อ พอผุไปหมด ตอนนี้ก็จะมี กิ่งมะขามเทศก็จะมีใบขึ้นมาใหม่ค่ะ ใบที่ตอนนี้นกเขามาจิกออกไปจนโกรนแบบนี้ค่ะ ก็จะค่อยงอกขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะมีความยาว ห้อยลงไปมากกว่านี้ค่ะ แล้วทีนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะคะ กิ่งของมะขามเทศก็จะลงไปใกล้น้ำมากขึ้นค่ะ ถึงตอนนั้นภาพก็จะสวยงามมากขึ้นไปอีกค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า เราจะเห็นภาพอยู่ใกล้ๆน้ำนะคะ เวลาที่นกเขามีปฏิสัมพันธ์กันแบบนี้ล่ะค่ะ แบบเดิมเลยค่ะ แต่ว่าจะ มีความเปลี่ยนของ สถานที่เนาะ ที่เรียกว่า อ่า เปลี่ยนคือหมายถึงว่าน้ำจะเยอะขึ้นค่ะ หลังจากที่ฝนตกมาน้ำในคูจะเพิ่มขึ้น ก็ถึงขั้นเต็ม เต็มตลิ่งเลยค่ะ นะนะนะ ตอนนั้นภาพบรรยากาศของการชมนกก็จะมีความ โอ้ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ตัวผู้เข้ามา เกาะแกะกับตัวเมียค่ะ นั่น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  เดี๋ยวจะขยับกล้องไป ตรงฝั่งที่เขาสร้างรังชัดๆนะคะ เพราะว่ามีอยู่รังนี้ค่ะ ที่เขาสร้างชัดเจนเลยนะคะ เราก็จะเห็นตัวผู้ชัดขึ้น รังนี้นะคะ รังนี้จะเป็นรังที่อยู่ตรงกลาง อืม ค่ะ ตัวผู้ยืนอยู่บนหลังคา นะคะ ก็เหลือเวลา จะหมดเวลาที่เราจะไลฟ์สดกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ สิบห้านาฬิกาแล้ว เราก็จะลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับภาพการชมนก แล้วก็มี สมาชิกมาร่วมชมกับเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ ปาแมนกับมีบุญนะคะ มาร่วมชมนก ตอนเช้าเออตอนแรกนั้นเป็นแพนด้าค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นปาแมนแทนแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม บรรยากาศยามเย็นในการชมนกกระจาบทองที่มาสร้างรังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ มีความเจริญรุ่งเรือง ปลอดภัยและก็มั่งมีสีสุข พรุ่งนี้เป็นวันที่หลายท่านจะมีการเสี่ยงโชค ก็ขอให้ทุกท่านมีโชค สมปรารถนาค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมพรุ่งนี้เช้านะคะ มาติดตามชมการไลฟ์สดนกกระจาบทอง จากนั้นก็ชม คลิปน่ารัก เรื่องราวของน้องกัญญาค่ะ น้องกัญญา ลูกช้างป่ากำพร้าจากภูวัวนะคะ เราก็จะได้ชมกันอีก ลาไปก่อนด้วยภาพของนกกระจาบทอง ตัวเมียที่เข้ารังแล้วก็ตัวผู้บินเข้ามาเกาะกิ่ง รออยู่ปากทางเข้ารังค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไปลูกไป เสร็จแล้วลูกไป